มาทีนี้ก็ได้เวลาทำความสะอาด แล้วก็มาหั่น แล้วก็ไปต้มนะคะ บางทียายก็ต้ม แล้วก็แช่ทั้งอย่างนี้ แล้วก็เอามากรอปั่น แล้วก็กรองเอาแต่น้ำ อันนั้นแฟนยายจะเอาไว้เป็นน้ำ น้ำมะเขือเทศนะคะ ซอสมะเขือเทศไม่ทำ เพราะยายไม่ค่อยได้กินซอสมะเขือเทศ อืม เวลาจะทำอาหารอะไรก็เนี่ยแหละ เอาน้ำปั่นเนี่ยแหละ มาเทแซมซอสมะเขือเทศ เนาะ ครึ่งหนึ่งเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะคะ มันไม่ได้เลอะอะไรหรอกเพื่อนๆ ยาก็ไม่ได้ฉีด ยายไล่ล้างสองรอบก็พอแล้วนะ อุ้ย อันนี้เป็นอะไร ไม่ได้เน่านะ แต่มันโลกแบบนี้ไม่สวยเลยเนาะ นี่ พันธุ์เดียวกันเลยนี่ ดูดิ นี่ เอาไว้ในนี้แต่ยายไม่ชิมเลย เดี๋ยวจะพาชิมสักวันหนึ่ง <laughs> ยังไม่เคยชิมเลย เนื้อเยอะมากเพื่อนๆ เดี๋ยวยายจะหา เดี๋ยวยายจะผ่าให้ดูนะคะ ผ่านี้ให้ดู อันนี้ยายไปเห็นที่ห้าง ไปเห็นที่ห้างลูกมันใหญ่ ยายก็เลยซื้อมา แล้วก็มาเพาะเอา เอาเมล็ดมาเพาะ เนื้อมันเยอะมากเลยเพื่อนๆนะ ดูดิ ยายจะหั่นอย่างนี้แล้วก็เอาไปต้ม มะเขือเทศเมืองนอกปลูกง่าย แต่เมืองไทยเราปลูกยากยาก ยายไปปลูกแล้ว นี่พันอีกพันหนึ่ง พันนี้ยายซื้อเป็นต้นต้นกล้ามานะคะ ปีที่แล้วน้ำมะเขือเทศเหลืออีกกี่ขวดเหลืออีกขวดหนึ่งมั้งแฟนใหญ่มากินเป็นน้ำผลไม้ นี่นี่เดี๋ยวหั่นให้ดู นี่ลูกขยิกขยักนี่ไม่ค่อยสวยเนาะทำความสะอาดก็ยาก ปีหน้าไม่รู้จะเอาพันธุ์ไว้อีกหรือเปล่า ต้องถามพี่หมื่นก่อน ว่าอร่อยไหม ปีหน้ายายว่าจะไม่ซื้อพันธุ์แล้ว จะเพาะพันธุ์เอง ที่ยายปกติยายก็เพาะพันธุ์เองนั่นแหละแต่ว่าบางทีเรา แต่ปีนี้มันอากาศยังไงไม่รู้ บางทียายมาช้าไงเพาะพันธุ์มันช้า ซื้อเขามันได้เร็ว ซื้อเขามันได้เร็ว มันก็เลยได้มะเขือสุกเร็วนะ แต่ปีนี้ดูดิของยายกับของที่ซื้อมาก็สุกพร้อมกันเลย นอกจากนอกจากเออไอ้ลูกเล็กมันไอ้มันสุกก่อน แต่ลูกใหญ่สุกพร้อมกันเลย ดูก่อนนะ ซื้อต้นเขานะ ต้นหนึ่งประมาณห้าสิบสี่สิบกว่าบาท แต่ก่อนมันหนึ่งยูโร เดี๋ยวนี้มันหนึ่งยูโรกว่าหนึ่งยูโรมันก็สามสิบแปดบาทแล้วนะ ซื้อต้นมะเขือเทศมาปลูกนะ หั่นใหญ่ๆไปเลยมะเขือเทศมาต้มมันก็เปื่อยแล้ว เอาไปปั่น แต่ลูกใหญ่มันก็เต็มเร็วนะ ได้สามหม้อพอดีเด๊ะเลยเพื่อนๆนะอันนั้นต้มสุกแล้ว ทีนี้รอให้มันเย็นแล้วเราก็มาปั่น แล้วก็มากรอง เอาน้ำใส่ขวดไว้นะคะ มาทีนี้ให้มันเย็นนิดนึงก่อน เอามาปั่น ปั่นเสร็จแล้วเอาไปกรอง กรองเสร็จแล้วก็เอามาต้ม แล้วก็ใส่ขวด ตอนร้อนๆนะ มันก็จะเหมือนแยมนั่นแหละ ใส่ตอนร้อนๆ เอาไว้เป็นน้ำผลไม้นะ ทำเป็นน้ำผลไม้กิน ปั่นได้พร้อมกันเลย นี่เพื่อนๆ เสร็จแล้ว กรองเสร็จแล้ว นี่เศษเหลือแค่เนี้ย เมล็ด เมล็ดกับเปลือกนะคะ นี่หม้อเล็กๆ ไป ทีนี้ก็จะไปต้ม ต้มให้มันเดือด แล้วก็ใส่ขวดไว้ นี่ ก็จะเหมือนไอ้นั่นแหละ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ เอ่อ ซอสมะเขือเทศอะนะ แต่ยายไม่ปรุงรส ยายจะต้ม เอ่อ อย่างนี้เลย ไม่ปรุงรสอะไรเลยนะคะ เพราะเราไม่ได้กิน เราไม่ชอบกินซอสมะเขือเทศ เนาะ เนี่ยจะไปทำเป็นสปาเกตซอส สปาเกตตีก็ใส่อันนี้แหละ เราก็ไปปรุงรสเอาต่างหากเนาะ นี่ ไป ทีนี้ไปต้มกัน ตั้งสามเตาพร้อมกันเลยจ้ะ <laughs> เออ นี่ อันนี้หม้อสูง หม้อสูง อันนี้เตาใหญ่ อันนี้น่าจะเดือดก่อน นี่เห็นไหม ขวดใหญ่ก็ผ่านน้ำร้อนไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ นี่นะคะ เดือดแล้วทีนี้เราก็เอาใส่ขวดเลยนะคะ ทางร้อนๆอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ปิดฝา เหมือนเหมือนแยมนั่นแหละ ปิดฝาไว้ก็อยู่ได้เป็นปีๆนะคะ ไม่มีเครื่องปรุงใดๆทั้งสิ้นนะ เพราะยายไม่ปรุงยายจะเอาแบบนี้ มีคนถามว่าทำไมต้องคว่ำขวด คว่ำก็ได้ไม่คว่ำก็ได้เนาะ แต่ยายคว่ำให้มันมั่นใจว่าเราปิดสนิท เห็นไหมเนี่ย น้ำหยด แต่ว่าแป๊บเดียวก็หาย ยายคิดว่า ยายคิดว่า เออ แต่อันนี้ไม่เป็นไร เนี่ย ฝาขวดเนี่ยมันจะมี เอ่อ พลาสติกอยู่รอบๆนี่นะ นี่ พลาสติก ทีนี้พอเราปิดปุ๊บ มันยังไม่ร้อนถึงพลาสติกมันยังไม่ทำงานไงเพื่อนๆ พอมันทำงานแล้วมันจะพองตัวรัด ให้มันแน่น ให้มันสนิท เห็นไหม เนี่ย ตอนแรก เห็นไหม ดูดิ ตอนแรกมันน้ำออก พอมาสักพัก มันแห้งสนิทเลยนี่ ขวดนี้นะ อืม นั่นเลย เราจะได้รู้ว่าเราปิดสนิทหรือเปล่า มันก็ไม่เป็นไรเนาะ คว่ำไปเดี๋ยว พอมันเย็นเราก็หงายขึ้น แค่นั้นแหละ อืม เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นี่เพื่อนๆ โอ้ย กินเมื่อไรจะหมด แต่เอาไว้มันก็ไม่เสียหายอะไรนะคะ อืม เดี๋ยวต่อไปถ้ามันสุกอีกยายจะ หั่นเป็นชิ้นแล้วก็ต้มแล้วก็แช่แข็งทั้งชิ้น แล้วก็แช่แบบสดๆด้วยเอาไว้ใส่ส้มตำนะคะ ไป่ะ โอ้โหหมดแรง เหนื่อย กว่าจะเสร็จ เดี๋ยวขอล้างหม้อก่อน เนาะ เกือบพอดีเลย โอ้หกโมงแล้ว นี่อันนี้ไม่เต็ม เอาไว้กินตอนนี้นี่ ขวดนี้ไม่เต็มยายเลยไม่คว่ำ